สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng แล้วก็พอใจไรเดอร์นะครับผมคลิปนี้นะอยู่กับนี่ นะ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับคันที่กำลังมีกระแสอยู่ตอนนี้นะไปจูบท้ายโรลส์รอยนะคันนี้ก็นอกจากใช้ทำมาหากินแล้วนะครับก็ใช้ล่าเหยื่อถึงกาลเวลาแล้วล่ะรถคันนี้ปีอะไรเนี่ย
สิบหก
ปี สองพันสิบหก วิ่งเท่าไหร่ละ
สามแสน
สามแสนนะครับเนี่ยวิ่งเยอะนะครับวิ่งล่าเหยื่อนะก็มีนะช่วงล่างเริ่มไปแล้วแหละนะครับเนี่ย อ่ะมาก้มดูนะครับเนี่ยครับเราสามารถตรวจสอบช่วงล่างเองได้ง่ายๆนะครับเห็นไหม นะตัวลูกหมากนะครับลูกหมากปีกนกเนี่ยเริ่มฉีกแล้วนะครับนะ แล้วก็มันมีอาการหลวมแล้วนะครับแล้วก็ช่วงล่างดังแล้วใช่ไหม
ดังครับ
อ่าทีนี้วิธีเช็คเอามือมือซ้ายจับตรงนี้อ่านี่มือขวาจับตรงนั้นอ่าฮะแล้วลองขยับดูขยับดูซ้ายขวา เป็นไงขยับได้
ครับมันรวมแล้ว
นะหลวมมีเสียงกึกกักกึกกักถูกไหมเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ นะวันนี้จัดอะไรของอะไรมา
<laughs> ตองห้าครับผม
ตองห้าใช่ไหมนี่ครับตองห้า มันเป็นของญี่ปุ่นนะครับผมตัวเนี้ยนะแต่ก็ต้องระวังของปลอมด้วยนะครับเพราะว่ามันมีของปลอมเยอะนะครับนี่ครับตองห้านะผมก็ใช้ยี่ห้อนี้ก็แล้วแต่งบประมาณนะตอนนั้นนะครับงบถึงก็ไปแท้ศูนย์เลยใช้ยาวๆนะอันนี้ก็ลองลงมาก็ประมาณนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะเดี๋ยวเรายกล้อนะครับผมยกล้อลอยนะเดี๋ยวถอดล้อตำแหน่งนะครับตำแหน่งขึ้นแม่แรงของ หนึ่งจุดเก้า นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นแม่แรงนะครับแล้วก็วางสามขาตามคานต่างๆของรถนะครับนะของผมวางไว้อีกสองตัวนะครับเพื่อความชัวร์นะเวลามุดเราจะได้มุดแบบมั่นใจนะครับผมนะ บล็อกแรงๆนี้ออกดีจังนะดีวอลนะโอเคอึ๊บ โอเค นะน็อตล้อเบอร์สิบเก้านะครับหกตัวนะนี่ครับเห็นชัดๆนะตัวนี้นะเนี่ยไปแล้วนะครับส่วนลูกหมากตัวล่างนะครับลูกหมากคันชักเนี่ยลูกยางยังไม่ฉีกจระบียังไม่หลุดนะครับแต่ก็คือมันหลวมนะครับนะเดี๋ยวเราก็ไล่เปลี่ยนหมดเลยแล้วกันสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็ตรงนี้นะครับเบอร์สิบนะถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน น็อตยึดสาย เอ บี เอส นะครับนี่นะครับ นี่ครับเราก็จะเจอน็อตอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวเอาคลิปล็อกตรงนี้ออกก่อนนะครับเอาเหล็ก คลิปล็อกตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็ดึงตัวนี้ออกนะครับต่อไปนะอันนี้บล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับ อ่ะ เอาไปแล้วก็อ่ะหันออกได้เลยนะครับ ก็จะแน่นๆหน่อยนะตัวนี้ยี่สิบสอง อ่านี่ครับออกแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับตัวลูกหมากเนี่ยมันจะติดอยู่กับคอม้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราดูดลูกหมากให้หลุดออกจากคอม้านะครับโดยใช้ตัวดูดลูกหมากนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวจัดกันต่อเลยนะ อันนี้ใส่ตัวดูดลูกหมากไปแล้วนะครับผม โอเค นี่ครับตัวลูกหมากหลงเหลงเลยนะเมื่อกี้จังหวะดูดแล้วหลุดนะครับลืมประคองตัวคอม้าไว้หน่อยนะครับจริงๆก็ประคองตัวคอม้าไว้หน่อยนะครับนะ โอเค เนี่ยดูสิ <laughs> นะโอเคต่อไปนะครับถอดตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนี้ครับเบอร์สิบสองนะครับแล้วก็มีอ่ะรองข้างล่างด้วยอ่ะถอดได้เลย นี่ครับผมอ่ะ โอเคเนี่ยครับผมถอดได้เลยนะครับสี่ตัวนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่หลุดแล้วนะครับ นี่ลูกหมากปีกนกบนนะ dmax หนึ่งจุดเก้า นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเขาจะมีรูมาให้นะครับเป็นหัวอัดจระบีนะแต่เดี๋ยวนี้นี่คือไม่มีนะครับนะเสียก็เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับหรือบางท่านนะครับเขาก็ไปเจาะรูแล้วก็เพิ่มหัวอัดจระบีเพิ่มเข้าไปนะครับนะเวลามันเสื่อมก็อัดจระบีเปลี่ยนลูกยางอะไรประมาณนี้นะนี่ครับตัวเก่าหลวมโครกเลยส่วนตัวใหม่เนี่ย จะแบบแน่นมือมากนะครับนะมือโยกได้แบบแน่นๆเลยนะ นะครับเขาก็มีน็อตตัวนี้มาให้แล้วก็มีนี่ ตัวปินล็อกมาให้นะครับอ่าก็เดี๋ยวประกอบตัวใหม่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมทำความสะอาดบริเวณนี้นะครับผมนะเราทำความสะอาดละก็จับไป อัดแน่นได้เลยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับก็ขันประแจปอนนะครับอ่ะ โอเค โอเค พวกค่าประแจปอนเดี๋ยวผมเอาไว้ให้ดูท้ายคลิปอีกทีนะครับโอเค เนี่ยครับบูชของใหม่จะแน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่มันเข้าไปในคอม้านะครับนะจุดนี้นะครับคอม้ามันหนักนะครับเราก็ใช้แม่แรงนะครับช่วยยกดันคอม้ายกขึ้นช่วยนะครับนะเพื่อให้มันเข้ารูนะครับ มาเลยมาเลย เข้าแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยเข้าแล้วนะครับนะแล้วก็ใส่น็อตตัวใหม่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็อ่ะขันน็อตตัวนี้ให้แน่นเลยนะครับผม โอเค อ่า เรียบร้อยนะครับ ขันปอนแล้วนะ ต่อไปก็ใส่ตัวพินล็อกตัวนี้กลับเข้าไปได้เลยนะโอเคครับ นี่ครับนะใส่ตัวคลิปล็อกกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นทั้งข้างบนทั้งล่างแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่นี่ตัวล็อกสาย เอ บี เอส กลับเข้าไปนะครับปึ๊บ โอเค อ่าอันนี้เบอร์สิบนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนลูกหมากปีกนกตัวบนนะครับอ่า ลูกหมากปีกนกบนเสร็จแล้วนะครับ มาต่อกันที่ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะเริ่มโดยการนี่ครับ เอาตัว อ่าคลิปล็อกมันออกก่อนนะครับ โอเค ออกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ นั่นแหละนะครับ อ่ะ นี่ครับ มันจะแน่นหน่อยนะครับเอาออกครั้งแรกเนี่ย อันนี้คลายออกไว้แล้วนะครับ โอเค นี่ครับหลุดแล้วเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปก็จะใช้ตัวดูดลูกหมากนี่แหละครับผมนะดูดตัวลูกหมากให้หลุดออกจากคอม้านะครับ นี่ครับใช้ตัวดูดลูกหมากนะ โอเค ตอนนี้เราดูดตัวลูกหมากปีกนกตัวล่างนะครับ ให้หลุดจากตัวคอม้าแล้วนะครับ มันจะแน่นๆหน่อยนะครับ พอตัวนี้หลุดนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาถอดน็อตยึดลูกหมากปีกนกตัวล่างสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถอดสี่ตัวนี้นะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ก็หามุมถอดได้เลยนะครับ มันมีแหวนตัวเมียอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ อ่ะ อ่ะถอดได้เลยครับผมตัวนั้น นี่นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ดึงออกมาตัวนี้ นี่ครับนะ ถอดออกทั้งสี่ตัวได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ผมถอดไปแล้วนะ ดึงออกได้เลย ทั้งสี่ตัวเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับลูกหมากปีกนกออกนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ลูกหมากคันชักตัวนอกตัวนี้นะครับ อ่ะ มันมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอามันออกได้เลยนะ อ่า โอเคครับ แล้วก็ถอดน็อตยึดตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้เบอร์ยี่สิบสองนะครับ เนี่ยครับ ถอดออกได้เลยนะครับ อันนี้ผมคลายไว้แล้วนะครับผม นะ เบอร์ยี่สิบสองก็ถ่าย โอเค นะ ถือ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้ตัวดูดลูกหมากเนี่ยครับ นะ ดูดลูกหมากคันชักนอกให้หลุดออกจากคอม้านะครับ อันนี้หลุดแล้วนะครับผม อ่า เนี่ยครับ พอหลุดออกนะครับ อ่า ตัวคอม้าจะให้ตัวได้นะครับ นะ นี่ครับ ลูกหมากปีกนกล่างก็หลุดแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ ยกนะครับ เนี่ย มันให้ตัวได้แล้วนะ อ่ะ ดึงขยับมันออกมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วทีเนี้ย อ่ะ ก็ดึงตัวนี้นะครับ ดึงด้านข้างตัวนี้ออกก่อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะ ตัวลูกหมากตัวเนี้ยนะ มันสวมอยู่กับ มันสวมอยู่กับตัวปีกนกล่างนะครับ เนี่ย มันเป็นร่องสวมอยู่แบบนี้ นะครับ นี่แหละครับผมนะ หลวมเลยนะครับหลวมโครกนะ อืมทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับอันนี้เป็นลูกหมากปีกนกล่างนะครับของตองห้านะครับตัวใหม่นะนี่เขาให้น็อตยึดตัวนี้มานะครับแล้วก็คลิปล็อกมาด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ลูกหมากปีกนกล่างตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับบิดลูกหมากนะครับให้อยู่ในท่านี้นะครับนะมา โอเคมาเลย ก็สวมตัวนี้ลงไปก่อนนะครับอ่ะสวมไปนี้ นี่แล้วก็ขยับเข้าไปตามสเต็ปเดิมเลยนะครับผมปึ๊บ นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละเข้าแล้วนั่นแหละครับโอเค เรียบร้อยนะครับผมอ่ะรูน็อตตรงนะใส่น็อตได้เลยสี่ตัวนะครับตัวนั้นแหละตัวนั้นโอเค อ่ะ อ่ะ อืม โอเค รูน็อตตรงพอดีนะครับผมนะ โอเค โอเคอ่ะ โอเค ครับ แน่นทุกตัวแล้วนะ โอเคครับ โอเคครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างนะครับนะเช็คน็อตทุกตัวนะครับรายละเอียดทุกจุดนะครับมาเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับลูกหมากปีกนกบนตัวนี้นะตัวละห้าร้อยนะครับตัวนี้นะตัวละห้าร้อยซ้ายขวาก็ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนลูกหมากปีกนกล่างตัวนี้นะตัวละหกร้อยนะสองตัวซ้ายขวาก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรวมซ้ายขวานะครับลูกหมากปีกนกบนล่างราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับของตองห้าแท้นะครับต้องระวังด้วยนะตองห้ามีของปลอมนะครับต้องระวังให้ดีนะค่าอะไหล่ สองพันสองร้อย บาทนะครับส่วนค่าแรงก็แล้วแต่อู่เลยนะครับแต่ถ้าทำเองนะครับก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะเครื่องมือต้องพร้อมนะครับโดยเฉพาะพวกตัวดูดลูกหมากเนี่ยนะตัวลูกหมากเนี่ยมันจะอยู่ติดกับคอม้านะครับจะดูดออกแบบยากมากนะต้องใช้กำลังภายในค่อนข้างเยอะนะผมเนี่ยก็เล่นเอาจนเหนื่อยเลยเหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับขึ้นแม่แรงวางสามขานะโอเคนะครับอ่ะใน ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับนะ นี่วิธีเปลี่ยนก็ประมาณนี้นะครับโอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะถ้าดูแล้วชอบใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงกับลูกหมากแหลกคันชักกันต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ yeah.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.